แสดงแล้วเขาจะทำท่าทางตามแต่คนนี้นั่งเบิ้งยังไงจ้องแบบ
อืม
แต่ว่าทำนะ ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะน้องเพชรน่ะ แต่ว่าจะดูก่อน ดูแบบจะไม่พูด
วันนี้เฮ็ดน้
แต่คนนี้เห็นแล้วก็หัวขวัญ นั่งจีเลยหัวขวัญเขา <laughs> เสียเห็นไหมเพื่อนน่ะ เอ้ย
ำนอน
น้อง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 เหรอคะ น้องมาจากไหนอะลูก อุ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยวระวังระวังระวัง อ๋อ ต้องไปช่วยน้องก่อนอ๋อ อย่างเงี้ยอ๋อ เออเออว้า
โอ้
ไหนไหนมาทางไหนทางไหนทางไหนมาทางไหนมาทางไหน
ง่ายก็ยากแฮงก็ย้อนนะ
เอ๊ะเป็นแห้งเลยเนาะ
เขาก็ย่านตัว
ดึงเลยแม่เนาะเป็นแห้งแม่เนาะ
อืม
บ่เป็นเมื่อคืนนี่บ่
เพื่อนนี่
เมื่อคืนนี้อยู่สกลไง
จ้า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 กระเป๋ามาจ้ากระเป๋ามาจ้าของพี่พลอยจ้าของพี่พลอย
คือเห็นไปทัวร์แต่นะก็เสียงให้กันเลยหมอลำก็ได้
อืม
หนูมานี่หน่อยหนูมานี่หน่อยหนูนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนแป๊บนึงเออเสือผู้หญิง ผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เออน้องเป็นสาว เอ
น้องเป็นสาวใบเตย
อ
สาวใบเตยจ้า
น้องเป็นสาวขอน
เตย
แก่น น้องเพชรพูดหน่อยลูกน้องเป็นสาวขอน
สาวใบเตย
บวช น้องเป็นสาว น้องเป็นสาว ว้ายขอนแก่นที่ทางคุณน้องเป็นสาวขอน
ขอเพื่อนภาษาคนแก่นยกมือขึ้น
บ้า นะ
เอ้
เอเด
ย
เออนี่เด น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้ำ
น้ำก็มันเหนียวไหล
น้ำอ๋อล้อรถล้อรถอ๋อลงน้ำเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำเอ้ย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 เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งตบมือให้เขาหน่อยลูกตบมือให้หน่อยเก่ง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  เฮ้ย ตบมือยัง ตบมือหน่อย เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยนั่นเห็นไหม
ตา
เฮ้ย
ตาไม่เป็นเทียนหู
เฮ้ยลูกบอล อืมน้ำน้ำ ใส่
ไม่ไม่
ใส่
ไม่ไม่
ใส่ อุ้ยเก่งเก่งเก่งปรบมือให้หน่อยเอ้าสีเหลืองเหรอนะทีนี้ทีมสีเหลืองเฮ้ย
ตะปู
เออตะปูไข่ ไข่นั่นน่ะลูกไข่เฮ้ยลูกฟุตบอลมาแล้วฟุตบอลฮึดลงไปในถังปุ๊บขึ้นมาสี่ล้อเลยเก่ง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 
ไม่ไม่ไม่
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาค่ะอ่าต่อไปสีเขียวฮึดลงไปปุ๊บสีเขียววิ่งมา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 สีเขียวจะทำยังไงนะเอาไข่โยนขึ้นไปหนึ่งสอง จึ๊บ ถึงแล้วไข่เต้นกระโดดลงไปปุ๊บล้อรถลงไปทำยังไงนะออกมา ฮึดเอ้ยเป็นลูกบอลปึ๊บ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 เฮ้ยเก่งเก่งเก่งฮะเปื้อนเลยเหรอ
เปลี่ยน
โอ้เปื้อนฮึดเฮ้ยถึงแล้วเก่งเก่งเก่ง เอ้าเอ้ายังมียังมีอีกเหรอ มีสีอะไรสีอะไรต่อมาสีอะไรสีฟ้า เออพูดก่อนว่าสีอะไรสีฟ้ามึงได้เห็นแสดง
สีเก้า
โอ้สีฟ้าแล้วน่ะเข้าไปยังเข้าไปยังน้องเพชรเข้าไปยังลูกน้องเพชรเข้าไปยัง บุ๊บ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 กระโดดลงไปเปื้อนเนาะเปื้อนเปื้อนเฮ้ยกระโดดลงมาแล้ว ทึบทึบทึบ
ฟัน
เฮ้ยครบหรือยังครบแล้วเย่เย่เย่ดูไหมรถเต้นเห็นไหมน่ะเย่เย่เย่ เย่เย่เย่
ไม่ไม่ไม่
เอาไหมเอาไหมบอกไม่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  เอาไม่เอาไม่ไม่ เออไม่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  เออเฮ้ย
อ่ะเนาะไป
แดงส้ม
นางจะเตะบอลน้ำมัว
เหลืองเขียว